มาต่อกันที่ข้อ 41 กันนะครับ เขาถามว่าข้อใดมี คำที่ไม่ได้ใช้คำที่เป็นความหมายเชิงอุปมา ก็คือคำน่ะมันจะมี สองความหมายคือความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยก็เป็นความหมายแบบอุปมานะครับ แบบว่า เปรียบเทียบอีกทีหนึ่งข้อนี้ ก็คือตอบข้ององูนะเพราะเขาถามไม่ได้ใช้เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับจะอธิบายคำที่ถูกต้องอยู่แล้วปลากรอบปลากรอบเนี่ย ไม่ได้มีความหมายเชิงอุปมาปลากรอบก็คือปลาที่ย่างจน อบกรอบนะครับ เป็นความหมายโดยตรงอย่างเดียว หวานเย็นล่ะ หวานเย็นคือ ไอศกรีม ที่ทำเป็นแท่งหรือว่า ทำมาจากน้ำหวานสีต่างๆครับทำเป็นแท่ง เด็กดองเด็กดองคืออะไรเด็กดองก็คือ คำเรียกผู้ใหญ่ที่ทำตัวเหมือนเด็กหรือว่า ผู้ใหญ่ที่ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่ นะครับก็อาจจะมีแค่คำเดียวคือเด็กดองส่วนหวานเย็นกับปลากรอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็เลยตอบข้อนี้เพราะว่า มีความใกล้เคียงน้อยที่สุด อย่างคำว่าตาบอดเนี่ยนะครับความหมายตรงๆก็คือ ตาบอดดวงตามองไม่เห็นแต่ความหมายเชิงอุปมาเนี่ยเธอตาบอดมองไม่เห็นหรอก็คือเราไม่ได้ตาบอดจริงๆแต่เราแค่มองไม่เห็นสิ่งที่อีกคนนึงกำลังสื่อสารหรือชี้ให้เราไปมองตรงนั้นนี่นะครับ เธอตาบอดหรอนี่ไงตรงนั้นน่ะ ป้ายตรงนั้นนะป้ายโฆษณาตรงนั้นน่ะเราก็มองไม่เห็นเลยเนี่ยคือเป็นความหมายเชิงอุปมาอีกทีนึง ตาบอดก็จะเห็นได้ชัดเจนจากตรงนี้นะครับไปข้อต่อไปกันเลยข้อใดเป็นการเขียนแบบพรรณนา เราก็ได้พูดไปแล้วว่าการเขียนแบบพรรณนาเป็นแบบไหน เป็นแบบอลังการแบบเวอร์เวอร์เป็นแบบว่าเด็กอนุบาลอ่านแล้วงงใช่ไหมครับ มาเรามาดูกันต่อ พอเราพูดถึงนิยามพรรณนาไปแล้วเราก็มา อ่านชายทะเลทอดเป็นลูกสุดหูลูกตา เราเจอแล้ว เราเลยตอบข้อนี้เลยเพราะมีการกล่าวถึงสถานที่อย่างละเอียดโดยเสริมสร้างจินตนาการและให้อารมณ์คอยตามอย่างผู้อ่านสุดลูกหูลูกตาเนี่ย เสริมสร้างจินตนาการเนี่ยนะโอ้ยมันต้องโอ้โห ยาวไปถึงตรงนู้นแน่ๆเลยใช่ไหม แล้วก็ สร้างจินตนาการไว้ที่ว่าทรายสีขาวตัดกับน้ำสีทะเลสีเขียว นี่เนี่ยเราทะเลแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่าไปเที่ยวช่วงเวลาที่แตกต่างกันแต่พอเขาใส่คำว่าสีเขียวทรายสีขาวเพราะว่าทรายบางคนอาจจะเป็นทรายแฉะน้ำหรือว่าทรายแห้งอะไรนะครับมันก็สร้างจินตนาการนะครับ มาที่ข้อ 43 มาบ้างครับ ข้อใดเป็นลักษณะการเขียนแบบบรรยาย การเขียนแบบบรรยายเนี่ยคือการบอกเล่ารายละเอียดตามความเป็นจริงใช่ไหมที่บอกว่าธรรมดา เด็กอนุบาลชอบเลยนะก็คือบอกความเป็นจริงเลยว่าหมาตัวนั้นคอหักตาย ไม่ต้องมาแบบว่าลูกมะพร้าวตกใส่หัวแล้วลูกมะพร้าวก็เป็นพญามัจจุราชทำให้หมาตายเนี่ยไม่ต้องนะครับ ข้อนี้พออ่านแล้ว ฝนฟ้าพายุกระหน่ำโชกโชน อันเนี้ยมันก็จะแบบว่ามีคำที่อนุบาลงง แสนวิปโยคอนิจจาอ่ะอนุบาลงงอีก ทุกสิ่งล้วนไม่เป็นเหมือนเช่นเคย อันนี้ยังดูแบบ ธรรมดาธรรมดานะ ตั๋วเราเอยแสน อาภัพ อัปปัญญา อาภัพ อาภัพต้องมาแปลความหมายอีก อนุบาลงงอีกนะครับ ก็เลยตอบข้อคอควายก็คือ บอกเรื่องราวละเอียดอย่างเป็นจริง นะครับ ข้อใดเป็นข้อกำหนดคุณค่าทางวรรณศิลป์ กำหนดคุณค่าทางวรรณศิลป์ของบทประพันธ์ การกำหนดคุณค่าวรรณศิลป์ต้อง สื่ออารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ประสานกันอยู่แล้วนะ ก็เลยตอบข้อคอควาย เพราะ บทประพันธ์ต้องการแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาอย่างดี และสื่ออารมณ์ได้อย่างซาบซึ้งอีกด้วยครับ จึงจะเป็นคุณค่าทางวรรณศิลป์นั่นเอง มาต่อกันที่ข้อ 45 ครับ ข้อความต่อไปนี้ถ้าเขียนแยกวรรคให้ถูกต้องจะเป็นคำประพันธ์ตรงตามข้อใด เราก็จะมาดูกันก่อน เริ่มจากที่เขามีให้ เรามาดูกันก่อน เราเห็นช้อยแล้ว เราก็ต้องมีในหัวบ้างแหละว่ามันฉันทลักษณ์เป็นยังไงใช่ไหมครับ เราก็เริ่มจากโคลงสี่สุภาพก่อนเนาะ พิเศษ เราโคลงสี่สุภาพมันก็จะเป็น เสียงลือเสียง เสียงลือเสียง เล่าอ้าง อันใด พี่เอ่ยอย่างนี้ใช่ไหม เสียงลือเสียง เล่า อ้าง อันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอ ยศใคร เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือ พี่หลับไหล ลืม ตื่น ฤาพี่ สองพี่คิด เองอ้า อย่า ได้ถาม เขือ เอกเจ็ดโทสี่ไหม 1 2 3 4 5 6 7เอกครบ เอกเจ็ดครบ โท สี่ครบ มา เราก็ลองมาใส่กัน พิเศษ ว่ามันตรงด้วยไหมครับนะ 1 2อันนี้ มี5เนาะอันนี้ วรรคที่2ในบาทที่1มี2แล้วก็คำสร้อย พิเศษ พิเศษสาร เสก สร้างอ่ะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ นะ บางคนอาจจะงงอ้าวมันไม่ใช่ไม้เอกนี่ คำเอกที่เป็นตรงนี้ครับสามารถใช้คำตายแทนได้นะคำเอกสามารถเลือกได้มากกว่า เราจะจำแบบว่า ให้จำอย่างนี้แทนแล้วกันนะว่า เรียนปริญญาเอกมาก็เลยเลือกได้มากกว่าเพราะว่าสามารถถ้าเราหาคำเอกไม่ได้เราก็สามารถใช้คำตายแทนได้อย่างเนี้ยคำตายก็คือกบฏคำที่ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้นแต่ถ้ามีตัวสะกดจะเป็นลงท้ายด้วยกบดนะครับ แต่ถ้าเรียนปริญญาโทมาคือต่ำกว่าระดับปริญญาเอกอย่างเนี้ยก็จะต้องใช้คำโทอย่างเดียวไม่สามารถเลือกใช้ตัวอื่นแทนได้นะครับก็จำแบบนี้แทน ก็จะถือว่าทำให้เราไม่สับสนละกันเพราะปริญญาเอกมันเป็นขั้นสูงกว่าปริญญาโทเนอะมันก็มีโอกาส เลือกได้เยอะกว่านะ ตัวนี้ก็ถูก พิเศษสารเสกสร้างรังสรรค์ แล้วก็ลองแบ่งก่อนนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้ทำ เราก็ดู สารประ เพราะว่ารังสรรค์มันไปจบในสองคำวรรคที่สองต่อแล้วใช่ไหมครับ สารประเฉยๆมัน จะมาเป็นคำสร้อยได้ไหม เพราะคำสร้อยเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เราก็เลยไม่เอาละกันมาต่อบรรทัดใหม่ สารอันนี้คือต่อบรรทัดใหม่นะสาร ประ เราก็จะเห็นแล้ว นี่มาตรงกับนี่ เมื่อกี้บอกไปแล้วคำเอกใช้คำตายแทนได้ ก็คือเป็นสระเสียงสั้นน่าจะใช่แล้วแหละน่าจะใช่แล้วแหละสารประจง จานฉัน ทะ แล้วก็แบ่งตรงนี้มันก็จะเป็น1 2 3 4 5นะ พาดพิง พาดทำไมถึงแบ่งเลย เริ่มคิดได้แล้ว พาด คืออะไรคำตายใช่ไหมอยู่ในกอไก่อยู่ในมาตราแม่กก พริ้ง ไม้โท ถูกต้อง ตรงนี้นะครับ พายฉายเฉกเพชรพันเพลา เราก็ลงมา พายฉายเฉกอ้าวเฉกตรงกับตรงนี้อีก เพราะว่าเนี่ย1 2 3 4 5พาย ฉายเฉกเพชรพัน นะครับ เพลาเฉิด เพลาเฉิดเฉิดก็ไปตรงกับตรงนี้อีก เลิศแลอ่ะ คราวนี้ ตัดได้นะครับก็เลยตัดเป็นคำสร้อยเลิศแล คำสร้อยน่ะ จะมีทั้งสองอันก็ได้หรือจะมีอันใดอันหนึ่งก็ได้แต่จะมีแค่วรรค มันจะมีแค่บาทที่1กับบาทที่3นะครับเพราะว่า อันนี้จะเลือกบาท1บาท2บาท3บาท4นะครับ ก็จะมีแค่บาทที่1กับบาทที่3ที่เป็นคำสร้อยข้างหลัง ตรงนี้ นะครับถ้าไม่มีทั้งคู่ก็ได้หรือว่าจะมีแค่อันบนก็ได้หรือจะมีแค่อันล่างก็ได้หรือจะมีทั้งสองอันก็ได้นะครับ มาต่อพอเราได้คำสร้อยและเลิศแล มาดูกันต่อ ลายละยับ ละ แต่งงไหมเนี่ย เส้นเริ่มพันกันแล้ว ละ ตรงกับอันนี้ เพราะเป็นคำตายตรงคำเอกตรงนี้เป็นคำตายนะครับ ยับอันที่สามและสาย ลายระยับ สายสะอึ้ง ตรงนี้คิดว่าน่าจะมีแบบว่า นิดๆหน่อยๆเป็นเสียง แบบเปล่งออกมาเหมือนอันบนที่ผ่านมานะครับฉันทะเองนะ ก็เป็นจะอึ้งอึ้งตัวนี้ก็เลยมาคู่กับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ส่อง สร้อย กรองซวงนะครับกรองแล้วก็ซวงอยู่ตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยพวกโครงหรือกร หรือกาบนะครับมันจะ อาจจะไม่ได้เน้น บังคับเสียงมากๆอย่างฉันเพราะฉันเนี่ยพยางค์มันจะนับเลยเสียง อะนิดเดียวอย่างเนี้ยมันก็จะนับเป็นคำละหุเลยนะครับแต่ว่า พวกโครงฉันไอ้โครง กร กาบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่ามีคลาดเคลื่อนกันได้พวกเสียงกึ่งเสียงนะครับ มาพอเราดูอย่างเนี้ยมันก็ได้แล้วอ้าวได้โครงสี่สุภาพแล้วแน่ๆนี่ว่าแต่โครงสี่สุภาพมันมี กอไก่กับขอไข่ขอลบก่อนนะครับเพราะว่าต้องทำ อันหนึ่ง โครงสี่สุภาพมันมี เดี๋ยวขีดเส้นก่อน โครงสี่สุภาพมันมีทั้งกอไก่แล้วก็ขอไข่เลย นะครับ แล้วเราจะเอาอันไหนดีเราก็ต้องมาพิจารณากันต่อว่าจะเอากรสุภาพหรือกาบเป็น11เรามาลองจัดกรสุภาพดีกว่ากรสุภาพก็คือได้ตั้งแต่7 8 9เลยจะข้างหน้ามี7ข้างหลังมี9หรือ8 8อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ว่ารวมกันแล้วมันต้องได้16ใน1บาท16ใน1บาท1บาท1บาทก็คือ จะเป็น8 8อันนี้คือ1บาท หรือจะเป็น7 9หรือจะเป็น9 7หรือบางทีอาจจะมีหลงมา8 9 8 8 9อย่างนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยดีกว่า ส่วนกับอย่าง11ก็คือหน้า5หลัง6เปลี่ยนสีบ้างสีเขียว พิเศษสารเสกสร้างรังสรรค์เดี๋ยวเราจะมานับกันก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะนั้นลอง8ก่อนละกันเนาะ เพราะว่า รังสรรค์ เดี๋ยวมันจะ ตัด รังสรรค์สาร1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วถ้ามันเป็นหน้า5หลัง6มันจะได้ไหมนะ1 2 3 4 5 6 7 8ตัด1 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมมีบอกว่ามันจะมี8 9ด้วยใช่ไหม โอ้พอเรามองอย่างนี้รู้เลยว่าจะต้องเป็นอะไรเพราะว่า ทำไมถึง ต้องเลือกเอา8ก่อนตรงนี้ทำไมเพราะว่าเราคิดเราก็ลองสมมติดู สารกับจานอย่างนี้มันต้องสัมผัสกันถ้ามันสัมผัสกันอย่างนี้มันควรจะอยู่คนละวรรคใช่ไหมครับมันควรจะอยู่คนละวรรค อย่างคำว่าลายกับสายเนี่ยก็ควรจะสัมผัสกัน แล้วลายก็ไปสัมผัสกับคำว่าฉายในวรรคที่2นะครับ ก็เลยตอบข้อกอไก่ นะ ข้อนี้ก็จะนานหน่อยเพราะว่าอยากให้เห็นตอนทำว่าถ้าคิดจริงๆมันต้องคิดยังไงต้องจำเยอะไหมมันก็มาจากการ มีความคิด จำได้หน่อยๆครับแต่ว่าเราจะมาลองทำตามช้อยทุกอันเลยถึงจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ น่าจะชัวร์กว่า มาที่ข้อ46กันต่อครับข้อใดแสดงอารมณ์ของตัวละครได้ดีที่สุด การแสดงตัวอารมณ์ของตัวละครเนี่ยจะมีทั้งการแสดงท่าทางและคำพูดเราก็มาดูกันดีกว่าว่ามันคือข้อไหน แต่งองูก็คือ เราเจอคำว่า วิ่งผวาไปจูบนี่คือการแสดงอารมณ์ของตัวละครได้ดีที่สุดครับมาข้อที่47กันครับ ข้อ47ถามว่าข้อใดที่สามารถเติมช่องว่างให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์อย่างมีวรรณศิลป์ เราก็อ่าน เราก็ลองมาดูว่า มันคือบท ของ อะไรแล้วก็มาดูกันก่อนนับลองนับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเราน่ารู้แหละว่ามันเป็น กร8 ที่ต้องเติมคำว่าอะไรเราก็เลย มาดูคำข้างหลัง ช้ำใจได้ไหม ช้ำชอก ช้ำอุราหรือช้ำทรวง เดี๋ยวข้อนี้เราขอ แบบ พูดเลยนะครับทำไมถึงเป็นช้ำทรวง เพราะว่าก้อน8เนี่ย คำที่ควรเติมลงไป เป็นคำพยางค์เดียว อุราอย่างเนี้ย2พยางค์ไม่ได้แหละ ตัดออกก็จะเหลือแค่กของอใช่ไหมครับ จึงจะได้เป็น8คำพอดีส่วนคำว่าทรวงอ่ะแปลว่าใจ เมื่อเติม ไปเป็นคำว่าซ้ำ ทรวงอย่างเนี้ย ก็แปลว่าซ้ำใจได้เหมือนกันถ้าเติมคำว่าอุราก็จะเป็นคำว่า ทำไมเรา ไม่ตอบช้ำใจล่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าทรวงแปลว่าใจใช่ไหมอ่ะมาฟังตรงนี้เนื่องจากว่าในวรรคที่1อ่ะก็คือคำว่าหมดเนี่ยไปลงคำว่าไปลงสัมผัสกับคำว่าไหน ตรงไหนตรงนี้ก็คือตรงไหนนี่เป็นวรรคที่2แล้ว ไปกับคำว่าไปสัมผัสกับคำนี้ ไหนแล้วก็ไปลงกับคำว่าไหนอีก อ่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเอ้ยทรวงก็แปลว่าใจทำไม ตอบใจไม่ได้นะครับแต่อุราเนี่ยตัดมันออกไปเลยเพราะว่ามันจะเกิน8ใช่ไหมมันจะผิดสัมผัส เราก็มาดูกัน ว่าทำไมมันถึงตอบใจไม่ได้ คำว่าไหนตรงเนี้ยอันนี้แก้นะครับ จากเมื่อกี้คำว่าไหนเนี่ย มันก็ไปสัมผัสกับคำว่าใจถูกไหม แล้วคำลงท้ายอะในวรรคที่4อะถ้าเป็นใจอีกอะ กรมันจะแบบว่าไม่พออะ มันจะแบบแย่ไปเลยนะครับส่วนคำว่า ชอกในข้อขอไข่เนี่ย ไม่เหมาะ เพราะในวรรคที่4อะชอกเนี่ย ไม่เหมาะเพราะว่าถ้าเติมลงไปเนี่ยทั้งเนื้อหา ที่ในวรรคที่1 2 3เนี่ยไม่ได้มีความ ชอกช้ำเลย และชอกเนี่ยก็เป็นเสียงตรี อยู่วรรคที่4คือวรรคส่งสดับวรรครองส่งเนี่ย ความไพเราะเนี่ยก็จะ ขาดจะเสียตรงนี้ไปด้วยนะครับก็เลยเสียงตีไม่เหมาะสมนะ อันนี้เป็นเสียงตรี ส่วนซวงเนี่ยเป็นสามัญนะแล้วก็มีความหมายว่าใจแต่ใช้ใจไม่ได้เพราะว่าใจจะซ้ำกับอันนี้ไปแล้วส่วนอุราเนี่ยไม่ตอบเพราะว่าอันเนี้ย มันจะเป็น9คำมันจะผิดสัมผัสก็เลยตอบซวงนะครับ มาต่อที่ข้อ 48 และใกล้จบแล้ว ข้อใดไม่ใช่ภาพพจน์ เช่นเดียวกับดวงตะวันยิ้มพรายทักทายโลก ดวงตะวันยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มคืออาการของมนุษย์ ดวงตะวันไม่ใช่มนุษย์ แต่ทำอากัปกิริยามนุษย์คือบุคคลวัตหรือบุคคลสมมุติ บุคคลสมมุติ เราก็มาดูว่าข้อไหนเป็นบุคคลสมมุติบ้าง เราก็หาคำ อย่างคอกอไก่คือคำว่าคอเคลีย คอเคลียก็เหมือนอาการแบบ เข้าไปคอเคลียน้องหมาน้องแมวหรือเข้าไปกอดคนที่เรารัก อันนี้ก็คือ มนุษย์ทำ มนุษย์ทำ แสดงว่าเป็น อันนี้คือมนุษย์ทำ แต่ในประโยคเนี่ย บอกว่าหางนกยูง นกยูงไม่ใช่มนุษย์ แต่ทำเหมือนมนุษย์ อันนี้ก็คือเป็นนะครับ แต่เขาถามว่าไม่ใช่นะ ต่อมาตะบูนต้นผลห้อยย้อยระยะ เอ้ย อันนี้มันยังไงเนี่ย ข้ามไปก่อน ฟังไผ่ร้อง อ้าว ไผ่ร้อง ร้อง ร้องคือมนุษย์ร้อง แต่อันนี้เป็นไผ่ อันนี้ก็เป็นบุคคลสมมุติหรือบุคคลวัตหรือบุคลาธิสถาน ปักษาครวญ อ้าว ควร มนุษย์ ควรคือเสียใจร้องไห้ มนุษย์ทำไหม ทำ เพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่ เป็นการพรรณนาเฉยๆ นะครับ มาดูที่2ข้อสุดท้ายดีกว่า มาดูกันที่2ข้อสุดท้ายครับ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 49-50 เมื่อเราฟังหรืออ่านเรื่องใด 1 เราต้องคิดตามไปด้วย ไม่ใช่ปล่อยจิตไปตามยถากรรม อย่างฟังเสียงนกเสียงกา ข้อ 49 ถามว่าข้อความข้างต้นเนี่ย ผู้เขียนใช้โวหารชนิดใด ข้อเนี้ยเราก็จะขอเฉลยเลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ตอบข้องงอุปมาและเทศนา อุปมายังไง ข้อความข้างต้นมีลักษณะการสั่งสอนไหม เราจะคิดตามไปด้วย ไม่ใช่ปล่อยจิตใจไปตามยถากรรม อย่างที่ฟังเสียงนกเสียงกานี่นะ เป็นน้ำเสียงสั่งสอนนะครับ โดยการสั่งสอนเนี่ย ก็มีการเปรียบเทียบก็คือ ฟังเสียงนกเสียงกา เปรียบเทียบ สิ่งที่ฟังเนี่ยเป็นเสียงนกเสียงกา เสียงที่เราเปรียบเทียบกันก็คือ ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองนะครับ อันนี้ก็เป็นการท่อง อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนกัน อันนี้คือพูดให้เห็นภาพนะ พูดให้เข้าใจง่ายขึ้น มาต่อกันที่ 50 ฟังเสียงนกเสียงกาในความข้างต้นมีความหมายอย่างไร ฟังแล้วไม่คิด ฟังแล้วไม่ต้องคิด ฟังแล้วเบิกบานใจ ฟังแล้วไม่เข้าใจความหมาย ข้อนี้ก็คือตอบกอไก่ฟังแล้วไม่คิด การอ่านการฟังที่ดีต้องมีการคิดตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือที่ดีนะ การฟังอย่างเสียงนกเสียงกาหมายถึงการฟังแล้วไม่ต้องคิด ซึ่งมันไม่เป็นข้อดีเลยนะครับ ก็คือฟังแล้วไม่คิด โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับจุข้อสอบในชุดนี้ชุดหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ โย